เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น มิตซูบิชิครับมิตซูโฉมท้ายเบนซ์รถสวยๆเลยบอดี้เดิมบางครับเครื่องเกียร์ดี มิตซู CK5 ปี 02 ตัวท็อปนะครับเดิมๆ เครื่องเดิมๆครับ 4G93 1.8 ครับเป็นตัว Limited ด้วยนะครับคันนี้หน้าเดิมบางบอดี้สวยไม่มีรอยชนหนัก หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ ภายในยังสวยมีแอร์แบ็กด้วยเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเบาะหนังครับเบาะฟูๆไม่ขาดไม่แฟบ พร้อมใช้นะครับ พิกัดดูรถอยู่แถวนวมินทร์สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ส่วนเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ